ลูกครึ่งไทยอินเดีย
คุณดา
สวยด้วย เนี่ยฮะ เพิ่งจะเข้าพิธีมั่นกัน เมื่อ
เดือนมีนาคม
เดือนมีนาใช่ไหม
ยี่สิบห้า มีนาคม
ครับ
นะคะเพิ่งจะได้แสดงความยินดีกันไป
อืม คุณดาริกา จาโกต้าหรือว่าน้องดานะครับแล้วก็ทีแรกก็บอกมีกำหนดจะแต่งงานกันประมาณสักปลายปีนี้
จากโกต้า ใช่
นะฮะ แล้วหลังจากนั้นก็มีข่าวบอกว่า ทางคุณเจสันยังเนี่ยก็ไปบวชเป็นพระ กำหนดสักเดือนหนึ่งเพื่อที่จะ
ค่ะ
อุทิศบุญให้กับคุณพ่อคุณแม่ก่อนก่อนที่จะคือบวชก่อนเบียดอ่ะพูดง่ายๆ
ค่ะ ตามคติของคนไทย
นะสักเดือนหนึ่ง ก็ปรากฏว่าหลังจากนั้นก็เงียบหายไปเลยนะฮะล่าสุดฮะคุณผู้ชมฮะเห็นบอกว่าวันพรุ่งนี้นะครับจะมีการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการที่โรงแรมโซฟิเทลโซแบงกอกนะครับเนื่องจากว่า
ค่ะ
มีข่าวออกมาว่าพระเจสันยังเนี่ยไปบวชมา แล้วก็ซึ้งในรสพระธรรมฮะ
ค่ะ
ตั้งใจว่าจะบวชตลอดชีวิต จะขอครองตนอยู่ในผ้าเหลืองตลอดไป โอ้โหแล้วทำไงทีนี้คู่มั่นก็มีอยู่แล้วอ่ะ
ก็วันนี้นะคะสื่อมวลชนจึงได้รับแฟกซ์จากคุณดาริกาจากโกต้าคู่มั่นของพระเจสันยังนะคะส่งมาว่าพรุ่งนี้จะมี
ครับ
นัดแถลงข่าวถอนมั่นอย่างเป็นทางการขณะนี้พระเจสันยังปฏิบัติธรรมอยู่ที่วัดป่าห้วยส้มสุขจังหวัดเชียงใหม่ คุณดาให้เหตุผลของการถอนมั่นในครั้งนี้ค่ะว่าเพราะรักคือการให้จึงอยากให้คนที่รักได้ศึกษาพระธรรมอย่างเต็มที่และพระเจสันก็มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะขออยู่ในผ้าเหลืองตลอดชีวิต
อืม
ก่อนที่จะมีพิธีมั่นกันเมื่อ ยี่สิบห้า มีนาคม ที่ห้องบอลลูมของโรงแรมโซฟิเทลโซแบงคอกซึ่งก็จะเป็นสถานที่ที่ใช้แถลงข่าวถอนการมั่นอย่างเป็นทางการพรุ่งนี้ด้วยนะคะ
ครับ
ทั้งสองคนนั้นได้คบหาดูใจกันมานานถึงสองปีก่อนที่จะมั่นกันแล้วคุณเจสันยังก็ไปบวชทดแทนคุณ
ครับ
มีกำหนดสึกจริงๆก็คือเมื่อสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ก็เลยมาแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็ยังไม่ได้สึกนะฮะแล้วก็ตั้งใจว่าจะบวชตลอดชีวิต
ค่ะ
คือคู่นี้เนี่ยทั้งคู่เนี่ยไปรู้จักกันเนี่ยก็ไปรู้จักกันในสถานที่ปฏิบัติธรรม นะฮะ ก็ ทางฝ่ายหญิงเองน้องดาก็เป็น คือเป็นคนที่ชอบนั่งสมาธิอยู่แล้ว
ค่ะ
ไลฟ์สไตล์ก็ใกล้เคียงกัน
ค่ะ
แล้วไปเจอกันที่สถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยก็แสดงว่าทั้งสองคนเนี่ยก็ ฝักใฝ่ในเรื่องธรรมะเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอะนะฮะแต่ว่าทีนี้เนี่ย
ค่ะ
โอ้โหเจสันก็ไปบวชแล้วก็ไม่รู้ยังไง ตั้งใจจะไม่สึกเลย
ค่ะ
ดังนั้นพรุ่งนี้นะฮะก็จะมีความชัดเจนเพราะว่าทางพระเจสันยังก็จะมาแถลงข่าว ร่วมด้วยนะฮะกับน้องดาริกาแล้วก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่นะฮะคุณตู่นพพลโกมารชุน คุณปิยนุชปานประดับ จะมาแถลงข่าวถึงเรื่องนี้ด้วยนะครับ
มีคุณส้มชนาการชัยศรี
ครับ
อดีตมิสไทยแลนด์เวิลด์ที่ทั้งพระเจสันและคุณดาริกาให้ความเคารพนับถือ
อืม
แล้วก็เป็นผู้ที่จัดพิธีมั่นให้ที่โรงแรมโซฟิเทลเมื่อเดือนมีนาคมด้วย
ครับ
นะคะต้องขออนุโมทนา สำหรับการตัดสินใจของพระเจสันแล้วก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณดาริกาด้วย
อืม